โอเคนะ โอเคอ่ะอาบยังวะเนี่ย อาบยัง โอเคอ่ะละ โอเคก็สวัสดีกับผมนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการวินมาเกมเมอร์กับเกม Iruna Online นะครับ วันนี้ก็จะมา มา ดูกันนะครับว่าเซตปีกขาวที่ผมได้มามันจะ ดีอย่างไรนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวขอเลือกตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะฮะ <coughs> โอเคฮะ ก็มาต่อ เอ้ย โอเค ก็มาต่อกันเลยนะฮะ เหมือนมีเมลคนส่งมาฮะ ดูก่อนว่าเป็นเมลอะไร อ๋อ มีคนขอเป็นเพื่อนนะฮะ แต่ยังตอนนี้นะ ตอนนี้ก็ได้ เอิ่ม เซตปีกขาวเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โอเคฮะ เราจะเอาเซตไปทำอะไรนะฮะ ก่อนอื่นคุณต้องมี วาร์ป วีโบ หรือว่าถ้าคุณอยู่ที่วีโบก็ไม่ต้องมีวาร์ปนะ โอเค ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอเทม ก่อนนี้ นี่ฮะ มีเหรียญโซโลแล้วอะแต่มันใช้ไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ติดตั้งนะ นี่ก็ไม่มีนะ ไม่มี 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 โอเคฮะ ก็ใช้วาร์ป วีโบ ใช้ อ๋อ ตรงนี้ โอเค แล้วก็มาคุยกับคนนี้นะ กดคำว่าเหรียญโซโลฮะ การแลกเปลี่ยนระดับสูง นี่ฮะ ยี่สิบใบ บองแช บองเชนะฮะ บองเชก็คือปีกขาวนะฮะ โอริ คัน โอริคาคุมคืออะไรไม่รู้นะ นี่ฮะ ดีที่สุด ยืนยัน บองเช ติดตั้งนะ นี่ฮะ เอ จี with in นะฮะ โอ้ เอ จี ก็คือความเร็วเพิ่มขึ้นนะ อ๋อ อันนี้ใส่อะไรดีเอ่ย เป็นไงฮะ ปีกขาวฮะ ใส่อะไรคุมปีกไว้ดีไหม โอ้โห อันนี้หรืออันนี้ดี เอานี้ดีกว่า อันที่สอง อันนี้ ผมคิดว่าไม่เท่นะ อืม ใส่อะไรดี เดี๋ยวผมขอไปดูที่คลังก่อนนะครับว่ามันมีอะไร ที่เป็นเซต แบบนี้นะ จะได้เอามาใส่นะฮะ โอเคโอเค อืมเก็บของ คลังร้านเก็บของครั้งหนึ่ง ดึงออก อืม อืม หมดแล้ว ครั้งสอง อืมหมวกแมวดำ รู้สึกจะมีหมวกแมวดำสองอันนะฮะ เกาะซามูไร โบชมพู กำไลมนุษย์มังกร รู้สึกจะไม่มีอะไรใส่ มันก็ไม่ต้องใส่ แต่มันไม่เท่ แนวทรงผมมันไม่เท่นะ ถ้าทรงผมไม่เท่ใส่นี้ปิดหัวไปเลยฮะ <laughs> เนาะ หรือว่าจะใส่ อันนี้ อันนี้แทน อืม อยากได้จุกแบบเนี้ยแต่น่าจะต้องมัดตรงกลาง แต่มัดตรงกลางแบบนี้มันอันเล็กไปนะอยากให้มันยาวแบบนี้นะ จะได้เท่ๆนะ ใส่อะไรดีตรงนี้ที่คาดผมอ่ะ ใส่อย่างนี้ก็ได้ โอเคนะฮะ อะไรเนี่ย ที่ไหนหรืองาที่ดรอปหัวใจเธอไงหาตี นี่คือมุกเหรอ มันทำไมกากอย่างไรมุกเนี่ย โอเคไหนๆก็มาตรงนี้เดี๋ยวขอขายของก่อนนะครับ ดูสิว่าตีอะไรเรายังไม่ได้ขาย อืม ขายลูกไม้ อ้าว รู้สึกจะมีอยู่แค่นี้เหรอ มีอยู่ในตัวมีอยู่สี่สิบ เดี๋ยวขอเก็บของไปก่อนนะฮะ ครั้งสอง ฝาก ฝากอะไรดีวะ อืม มันเนี่ย ผมว่าของพวก ที่ผม อ้าวคลังเต็ม ผมว่าของพวกที่ผมฝากไปนี่ผมว่าผมจะ เอาไปแจกนะฮะ เพราะว่า รู้สึกว่าคลังจะเต็ม อืม ฝากไป อืมฮึ โอเค น่าจะโอเค ผมอยากได้อะไรที่มันเป็นสีแดงๆนะ มันจะได้เข้ากับดาบ เข้ากับปีกที่เราใส่อยู่ อยากได้ชุดอะไรที่มันเป็นแดงๆนะ มีแต่ พวกสมุเกาะซามูไรแดงนะครับ มันไม่เท่เท่าไหร่นะ มันเป็น คล้ายกระโปรงนะ เกาะซามูไรแดง อืมฮึ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะ ก็มาดูว่าเซตปีกขาวมันดีเยี่ยงไรนะ ดูไว้นะครับ ถ้าผมถอด เอ้ย ถ้าผมเปลี่ยนไทยเลยนะ ดู เอ็ม พี เอช พี ดูเลือดของผมกลับมานะ หลอดสีแดงสีน้ำเงินด้านบนฮะ ถ้าผมใส่นะฮะ เป็นนี้ฮะ มันจะเพิ่มขึ้นมาเท่าตัว แต่ถ้าผมไปใส่อย่างอื่น มันจะลดนะฮะ มันก็จะดีอย่างนี้แหละฮะ เซตปีกขาวนะ ดีมากเลย แล้วมันรู้ป่ะ มันยัดอะไรเพิ่มเติมได้ไหมฮะ ได้ด้วยนะ แต่ถ้าคุณไปแลกเซตปีกแบบนี้มาแล้วนะ ถ้าจะเทรดให้เพื่อนมันเทรดไม่ได้นะ มันต้อง เอาแบบที่มันเป็นเซตนะฮะ เซตเอามาจากไหนนะ ก็ นี่ฮะ ลงเลส เอ้ย ลงซาโลจากผู้ชายคนนี้นะ แต่ตัวนี้ของผมลงไม่ได้นะ เวลยังน้อยอยู่ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะ เจอกันคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ